อ่าโอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับผู้ชมนะวันนี้แตงกวามันเล็กจังวะนี่ อ่า โอเคผู้ชมครับ เกมสุดท้ายนะผู้ชมนะผมวันนี้ จุดจ้านมากนะผู้ชมนะโอ้เกมใหม่นะครับกระโปกเกินนะครับผมโปกไม่ไหวนะครับ โปกจนไม่ไหวครับผมลูกพี่ นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้เนี่ยผู้ชมจบที่รอบสุดท้ายกับพี่ชายเบ ดิโตนะครับผมเดี๋ยวผมครับแอนัทช่องแอนัท X3 นะครับผู้ชมนะตัวจริงเสียงจริงนะครับผู้ชมนะเออ ตัวจริงเสียงจริงนะครับผมตอนนี้มีช่องเดียวนะครับลูกพี่ เออตอนนี้มีช่องเดียวนะครับผม จะบ้ากระมัง ไป ลุยกันเลย โอ้ยคันตามากนะครับผู้ชมนะ ไปครับ ลุยกันเลยนะผู้ชมนะ มากันเลยครับพี่ ไป ไปกันต่อ อืม มาครับ ไปครับผม เปิดมาดีวายคู่แต่ช่องสองอู้ยช่องสองอย่างพอปีแล้วบาละคะไหลไปต่อผู้ชมมาช่องสามมาครับ อู้ โอ้ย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  สวยงาม ถือว่าโอเคเบตรุงนะครับผม ถือว่าโอเคเบตรุงนะครับผมมา ไปครับ very good very good very good เอ้ยสวยครับ โอ้ยเอาดิเอาดิเอาดิเชี่ย บอกเลยนะครับว่ารู้เรื่องนะครับผม โอ้ยจบโบแรกผมหนีเลยไหมนี่ <laughs> เออผู้ชม จบโบแรกผมหนีเลยได้ไหม นะครับผมอ่ะไม่เป็นไรช่างมันนะครับเดี๋ยวเราลุยกันต่อนะครับผม มา ลุยครับ เจ๊ โอ้ย มาสวยครับ อืม ไปครับ ไปกันต่อผู้ชม อุ้ยถ้าทีอีกทีหนึ่งนี้ดูดีขึ้นเลยนะยังครับ มา อุ้ยคันไม้คันไม้คันมือ โอ้โหขอให้เบเนโต้ใจดีกับผมนะครับ มา เฮ้ย นิดเดียว เจไปครับผมเจ สวย ไอ้ยะ อ่าโอ้ชม คิวอู้ย ต่อราคามาผู้ชมสวยครับไหลได้แต่ว่าตัวต่อ ไม่มีเลยอ่ะ โอ้ ทีแรกสวยกว่านะผู้ชมนะแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้แย่นะผู้ชมนะเพราะมันต่อเนื่องกันหลายทีเกินนะผู้ชม โอ้ยดอกสุดท้ายดอกสังลาอืมดอกสังลาไม่มีว่ะ ปึ๊บอืมดอกสังลาไม่มีเดี๋ยวผมไปต่อนะครับเครื่องติดนะฮะ ไดฟิสตาร์ทติดง่ายครับผมผู้ชม ไปครับ ไปต่อทีไรนี่ผมออกแนวเจ๊งทุกทีนะภาคหลังๆเนี่ย เฮ้ยเจเจเจอุ้ยโบนอกก็ได้โบนอกสวยๆก็ได้นะมึงมามึงมาสิ โอ้ยเจเจส่งท้ายหนึ่งทีผู้ชมนะรู้เรื่องกับบึ้งแต่หูแล้วคิวมาช่องแรกนะผู้ชมนะคูณแปดแบบ เด้งเด้งนะผู้ชมนะบอกเลยว่าเด้งเด้งนะครับผม ฝ่ายคู่จุกรูคิวสิบเจช่องสาม เฮ้ยตัวเอา ขึ้นห้าพันแล้วพี่จะดีขึ้นเลยผู้ชมนะครับ เฮ้ยเออโอ้โห อืมไอสองตัวนี้เห็นหลายทีแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหนี้เบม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  J A K แม่งไม่มาสักตัว โอ้โห ผู้ชาย เฮ้ย โอ้โห ท่านผู้ชม เจ เค อุ้ย นี่ไงไว้คู่ มาครับ เบมเบมห้าพันเรียบร้อย จบเจ้าครับผมตามที่ผมตั้งไว้นี่ผู้ชมคือพอเท่านี้นะครับผม เอาไว้ว่าจบเจ้าไม่แล้วหรือนะครับผู้ชมนะ ก็อย่างไรก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่คงไม่ไปต่อนะครับ ใครจะไปต่อก็เอาเลยนะครับผู้ชมผมพอแล้วนะครับผู้ชมแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับ